การทำงานใดๆของเรานะคะจำเป็นที่สุดเลยคือการวางแผนการลงมือทำนะคะ สิ่งนี้ที่ป้าได้ลงมือทำก็คือทำสวนนะคะ ท่านหลายท่านอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ต้องวางแผนเราเข้าไปก็ทำได้เลย ไม่ใช่ค่ะ ต้องวางแผนก่อนทำเลยนะคะ เพราะว่าเราทำงานประจำเราอยากทำสวน เราชอบทำสวน เราอยากมีของกินที่เราอยากทำกินเอง ลงมือทำได้ง่ายๆ เพียงแต่แค่เราใช้เวลาช่วงเช้ากับช่วงเย็น หรือว่าหญ้าเอาไม่ทันก็ตาม เราต้องมีแผนการนะคะ อย่างที่ตะไคร้ที่ป้าปลูกไว้เนี่ย ใต้ร่มของตะไคร้นี่จะไม่ค่อยมีหญ้าเห็นไหมคะ ป้าจะดายง่ายมากๆเลยสำหรับใกล้ๆต้นตะไคร้นะคะ คือถ้าเราปลูกตะไคร้สามารถกำจัดหญ้าได้โดยที่เราไม่ต้องไปดายเยอะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใบตะไคร้เขาจะคุมพื้นที่บริเวณโคนตะไคร้เนาะ ประมาณนี้ ถ้าเราไม่ได้ปลูกตะไคร้เป็นยังไงคะ นี่ค่ะ หญ้าเป็นเถาๆเขาจะรกประมาณนี้เลย รกมากๆ แต่ว่าถ้าเรามองหาสิ่งที่ดีก็คือเขาตลบง่าย เขากลับง่าย แค่เราใช้อุปกรณ์ก็คือเคียวเกี่ยวเหมือนข้าวน่ะนะคะ เกี่ยวไปวางอีกอีกฝั่งหนึ่งก็คือป้าไม่ไม่ไม่มีคนถือกล้องให้เนาะ จริงๆแล้วป้าก็อยากจะตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายทำตัวเองนั่นแหละที่ทำงานเนาะ ทีนี้มันไม่สะดวก เพราะว่าป้าต้องเข้าไปทำงานประจำตอนแปดโมง ก็เลิกหกโมงเย็นนะคะ นี่คือป้าเลิกหกโมงเย็นทุกวัน เวลาว่างของป้าก็คือช่วงเช้าเท่านั้น ช่วงเย็นกลับมาก็คือเหนื่อยจากงานแล้ว ป้าจะไม่ได้ทำ ป้าจะมาทำช่วงเช้า ก็คือมีการวางแผนก่อนที่ว่าก่อนลงมือทำตะไคร้มีประโยชน์ตรงที่คุมหญ้าได้ เราก็ได้ต่อยอดตรงตะไคร้ ทีนี้ถ้าหญ้าเป็นเถาแบบนี้ ป้าจะทำยังไง ตรงกลางเราจะไม่ได้นะคะ ตรงกลางเราจะไม่ได้ เราจะตลบตรงข้างๆแถวของกล้วยนะคะ ตลบออกไปฝั่งนี้ ตลบออกไปฝั่งนี้ เพื่อจะไปกบหญ้าตรงกลางเราจะได้ประหยัดเวลาได้ แล้วก็ประโยชน์ที่เราได้จากหญ้าเถาก็คือต่อไปเราจะได้เขานี่แหละค่ะ เป็นปุ๋ยให้สวนของเรานะคะ ประโยชน์มองหาประโยชน์เลย มันมีความรู้สึกที่ดี ถ้าเราอยากให้ย่อยสลายได้เร็ว ขี้วัวค่ะ โรยมาตรงกลางเลยค่ะ ขี้วัวนะคะ ดีที่สุดเลยก็คือย่อยสลาย เอ่อ หญ้าได้เร็ว แล้วก็เป็นอาหารของต้นไม้ของเรา พอย่อยสลายปุ๊บ เราก็จะเอาตะไคร้นี่แหละค่ะ มาปลูกเป็นแถวๆ นี่คือการวางแผนการทำงานของป้านะคะ แล้วต่อไปเราก็จะไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย ซื้อยามาฉีด ตะไคร้ดูแลง่าย ต้นกล้วยดูแลง่าย ใครมีสวนนะคะ ชอบทำสวน แล้วเราก็จะเอาอะไรมาปลูกก็ได้ อย่างมะเขือมาปลูกแซมกับตะไคร้ก็ได้ ปลูกแซมกับกล้วยก็ได้นะคะ นี่ป้าก็ตลบไปแล้ว เอาวันละแค่นี้ค่ะ วันนี้ป้าก็ได้มาทำแค่ตรงนี้ ไปถึงตรงนู้น แล้วป้าก็มายืนถ่ายคลิปนะคะ เมื่อวานป้าก็ทำจากตรงนู้นมาตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ป้าจะไล่ให้ดู ทำช่วงที่เราว่าง ทำช่วงที่เราทำได้ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานที่เราชอบ การที่เราปลูกผัก ปลูก ปลูกผักที่เราชอบกินน่ะนะ มันเป็นความสุขจริงๆเลยนะคะ แล้วทำงานประจำเราก็ทำให้ดีที่สุดเช่นกัน ทำอะไรก็แล้วแต่พัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตใจตัวเอง เอาให้ที่ทำงาน นึกว่าเราเป็นเจ้าของ เราจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ทำให้สุดตรงนั้น ทำให้ดีตรงนั้น ไม่ว่าจะทำจุดจุดไหน เราทำให้ดี แล้วพลังใจเราจะมาเอง หมั่นเสริมสร้างพลังใจให้กับตัวเอง แล้วเราจะรู้สึกว่า โอ้ ใจเรานี่มันฟู ใจนี่มัน อื้อหือ เราใจมันยิ่งใหญ่ ถึงแม้ เอ่อ เราจะอายุเยอะ แต่ใจเรามันยิ่งใหญ่ในการได้ลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราทำสำเร็จอย่างหนึ่งใจเรามันฟู อย่าไปเปรียบเทียบตัวเรากับใครนะคะ เปรียบเทียบตัวเรากับวันนี้กับเมื่อวาน วันนี้เราจะทำอะไรได้ดีกว่าเมื่อวานบ้าง เมื่อวานเราทำดีอะไรได้บ้าง นึกถึงตรงที่เราทำดีอะไรได้บ้าง แล้วใจเราเนี่ยจะฟู ใจเรามันจะ อื้อหือ alert ทำได้ไป ทำได้ไม่หยุดเลยค่ะ คือไม่เหนื่อย ไม่รู้สึกว่าเวียนหัว ไม่รู้สึกว่าปวดหัว รู้สึกมีพลังสู้ต่อไปในแต่ละ step งาน แต่ละ step งาน ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจป้ารอง แล้วก็ดูคลิปป้ารองจน อืม ป้ารองก็จะพัฒนาคลิป และก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำตัวเราให้มีคุณค่ากับตัวเราเอง แล้วจิตใจเราจะดี แล้วลูกหลานก็จะไม่ต้องห่วงเรามากนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ